เอาละค่ะวันนี้นะคะ แม่มัดมาคุยเรื่องคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ตอนแรกหน่อยนะคะ ที่ขึ้นเป็นรูปกากบาทสีแดงแบบนี้นะคะ คนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยรู้แล้วนะคะว่านะคะ เราสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ แต่การอุทธรณ์ครั้งนี้ก็ไม่มีใครมารับประกันให้เราได้นะคะ ว่าเราจะผ่านไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลงอุทธรณ์ไปแล้วเนี่ยแม่มัดขอให้ ทุกคนนะคะ ลง เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ข้ามขั้นตอนของการที่แบบว่าต้องมาใส่ข้อมูลเพิ่มนะคะ เพราะว่ารัฐบาลนะคะออกมาพูดแล้วนะคะว่าอุทธรณ์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหากเราไม่ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 แต่ถ้าเกิดเราอุทธรณ์แล้วอย่างที่แม่มัดบอกตอนแรกเลย ไม่รู้ว่า มันจะได้ไหม อันนี้เราก็ลองไปยื่นอุทธรณ์กันดูนะคะ เพราะว่าแม่มัดเชื่อว่านะคะ หลายๆคนนะคะที่เราเห็นนะคะ เขาไปบุกกระทรวงการคลังเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็คือเดือดร้อนจริงๆนะคะ อันนี้แม่มัดเข้าใจเลยนะคะ เข้าใจเลย แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าการยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะคะ มันก็มีข้อแม้เหมือนกันนะคะ อย่างที่เราจะยื่นเยียวยา 5,000 ตอนแรกเนี่ย ก็คือเราจะต้องรู้นะคะว่า มีอาชีพอะไรบ้างนะคะ ที่ห้ามนะคะ ที่ห้าม ที่ไม่ได้สิทธิ์ ไม่ใช่ห้ามสินะคะ ก็คือเราไม่ได้สิทธิ์ ก็คือพวกข้าราชการบำนาญ นะคะ ข้าราชการบำนาญนะคะ ก่อสร้างนี่ไม่ได้นะคะ ก่อสร้างไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องไปดูกันว่าท่านจะเปิดให้แก้ไขไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกๆอาชีพเดือดร้อนกันจริงๆนะคะ ส่วนนะคะ เขาบอกว่านี่นะคะ 19 เมษายนนะคะ 63 นะคะ สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ มาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะคะ 3 เดือนได้ที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีปุ่มนะคะ ขอทบทวนสิทธิ์ อันนี้เราก็ไปกดเสร็จแล้วก็เราก็ลงทะเบียนนะคะ แม่มันเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งบัญชีนะคะ แล้วเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตอนนี้เราต้องเตรียมบัญชีกันแล้วนะ ก็คือสมมติใครยังไม่ได้ผูกก็ไปผูกพร้อมเพย์ เพราะว่า ธนาคารตอนนี้รับเปิดบัญชีแล้วนะคะ แต่ว่าต้องไปแต่เช้านะ เพราะว่าบางธนาคารเนี่ยรับเปิดแค่ 20 บัญชีต่อวันเองนะคะ เราไปเปิดบัญชีแล้วเราก็ทำให้เรียบร้อย ถ้าเกิดคนไหน ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีพร้อมเพย์เราก็ใช้หน้าบัญชี แม่มัดก็ไม่มีพร้อมเพย์นะ แม่มัดก็มีหน้าบัญชีอ่ะก็มีเลขบัญชีอย่างเดียว ไม่มีพร้อมเพย์แม่มัดก็ใส่ไปนะคะ ของกรุงไทยแม่มัดก็ใส่ไป ของออมสินแม่มัดก็ใส่ไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีพร้อมเพย์ก็ได้นะคะ รัฐบาลบอกแล้ว อันนี้ก็คือคำถามที่พบบ่อยนะ ใครมีสิทธิ์ใครไม่รับสิทธิ์ อันนี้ก็ไปอ่านกันนะคะ ไปเช็คดูกันเลยนะคะ แต่อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่เดือดร้อนเนี่ย แม่มัดคิดว่านะคน 80% นะคะ ไม่เดือดร้อนคงไม่ลงนะคะ แล้วเราที่เห็นคลิปกันมากมายก็คือคนที่มีเงินมีทองนะคะ ลงกันแล้วได้เนี่ย แม่มัดคิดว่า ทุกคนน่ะย่อมมีสิทธิ์หมดนะคะ แต่บางทีเราได้แล้วเราไปโพสต์แบบนี้นะคะ แม่มัดคิดว่านะคะ คนที่สิทธิ์แดงขึ้นมาตอนนี้คือ รัฐบาลตรวจสอบเพิ่มนะคะเพิ่มเยอะขึ้นบางทีคน ค้าขายเนี่ยค่ะเงินโอนเข้าโอนออกเยอะนะคะ ก็ไม่ได้เงินมีเงินในบัญชีเยอะก็ไม่ได้ อย่างนี้นะคะ แม่มัดก็ได้ยินมาแว่วๆมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเขาพูดกันในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มที่แม่มัดได้ไปสิงอยู่นะคะ เป็นกลุ่มที่แม่มัดได้เข้าไปอยู่กับเขานะคะแล้วก็เพจเยียวยา 5,000 นี่ก็พูดถึงเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ส่วนเขาบอกรัฐบาลบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณยื่นรอบ2คุณยื่นรอบ3แล้วเนี่ยคุณไม่ผ่าน นะคะ เขาก็จะมีนะคะ ดอกเบี้ยให้คุณกู้นะคะ ของธนาคารออมสินออมสินเนี่ยเป็นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะอาชีพอิสระนะคะ หรือว่าผู้มีรายได้ประจำนะคะ เราเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ คงกู้ได้แค่ 10,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ย10 บาทต่อเดือนนะคะ ปลอดหนี้ 6 เดือนแรก อันนี้แม่มัดไป พอจะไปที่ธนาคารมาแล้วเนี่ยนะคะ พอไปปุ๊บเนี่ยเขาเห็นหน้าแม่มัดเนี่ยโอ้โหป้ามาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ป้าบอกให้เข้าไปดูในเว็บไง ก็เลยบอกกับ พนักงานที่ธนาคารนะคะ บอกว่าเนี่ยจริงๆเลยนะเข้าเว็บกับเขาเข้าได้ค่ะ พอทำได้แต่บางทีเรากดไม่เข้าใจกลัวกดผิดเนี่ยคะก็เลยต้องไปถามเขาเขาก็โอเคเขาก็ช่วยเหลือแม่มัดดีนะคะ ก็ขอบคุณธนาคารออมสินมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลิงก์ของเขาเป็นไอ้นี่ให้เขาให้โหลดมาเลยนะคะ วงเงินกู้นะคะ สูงสุด 10,000 บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ 10% ต่อเดือนนะคะ ผ่อนชำระคืนสูงสุด 2 ปีนะคะ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน หลักทรัพย์คืออะไรคะหลักทรัพย์คือหมายถึงคนที่เอาไปค้ำหรือว่า เขาเรียกอะไรคะเราซื้อสลากไว้เยอะๆก็เอาไปค้ำได้นะคะ หมายถึงคนที่กู้ 5,000 นะคะ ส่วนระยะเวลานี่ก็ตามนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ 15 เมษายนนะคะ วันนี้แม่มัดลงก็ยังเว็บล่มอยู่นะคะ ยังขึ้น error อยู่เลยนะคะ แม่มัดก็จะไปลงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็ปลอดดอกเบี้ยเนาะเราไม่มีเงินใช้แล้วนี่นะคะ เราก็ยอมเป็นหนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้แม่มัดเอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ขอให้แม่มัดลงได้ก่อน ตอนนี้แม่มัดยังลงไม่ได้นะคะ เข้าไปก็ error นะคะ แม่มัดยังลงไม่ได้เลย เดี๋ยวแม่มัดพรุ่งนี้แม่มัดน่าจะลงอีกทีหนึ่งถ้าลงได้แล้วแม่มัดจะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับวิธีการขอกู้ยืมเงิน 10,000 บาทนะคะ จากออมสินนะคะ เป็นของแม่ค้าพ่อค้าอะไรประมาณนี้ก็กู้ได้นะคะ ส่วน 50,000 นะคะ 50,000 อันนี้ลำบากเลยสำหรับคนที่มีรายได้ประจำนะคะ คนที่ได้มีรายได้ประจำเดือนละ 9,000 บาทขึ้นไป แล้วก็ต้องมีคนค้ำประกันที่มีรายได้ประจำเหมือนกัน โอ้โห อันนี้ 50,000 บาทแม่มัดอยากได้ 50,000 อะแต่เรา แต่เรากู้ไม่ได้เพราะเราไม่มีคนค้ำเราไม่มีรายได้ประจำไงเราขายของนะคะ ขายของและขายของของแม่มัดเนี่ยก็คือขายตามตลาดนัดขายหน้าโรงเรียนด้วยมันจะย้ายไปเรื่อยๆเสียงที่เข้ามาอันนี้เสียงน้องเซมนะคะก็ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรคะย้ายที่บ่อยอันนี้ที่อยู่ไม่แน่นอนนะคะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ไม่มีคนค้ำก็คือไม่ได้สิทธิ์นะคะ ส่วนคนที่กู้ 50,000 บาท 50,000 บาทได้อันนี้ก็นี่เลยนะคะดอกเบี้ย35 บาทต่อเดือนนะคะอันนี้ก็เข้าไปดูกันเลยนะคะอายุ20 ปีขึ้นไปนะคะก็คือข้อแม้เขาก็มีเยอะนะคะคนที่แล้วก็มีคำถามว่าคนที่ติดแบ็คลิสต์กู้ได้ไหมธนาคารไม่ตอบนะคะนี่แม่มัดถามเลยว่า เนี่ยแล้วถ้าเกิดแม่มัดอะเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่แล้วแม่มัดไม่ใช้ติดแบ็คลิสต์อะกู้ได้ไหมเขาก็หัวเราะ <laughs> อันนี้หัวเราะก็คือแม่มัดคิดว่าไม่น่าจะได้อะค่ะไม่น่าจะได้อันนี้ต้องไปลองดูนะคะลองดูเผื่อจะได้นะ แต่แม่มัดก็แค่ถามไปเขาก็ยิ้มยิ้มกับแม่มัดนะเพราะว่ารู้จักค่อนข้างจะรู้จักกันนะคะส่วนของจะมีอีกที่นึงก็คือของธกส.ธกส.เนี่ย จะเป็นของ คนที่เป็นเขาเรียกอะไรเกษตรกรเกษตรกรอันนี้เขาให้กู้ได้เลยนะคะใครที่เป็นเกษตรกรนะคะอันนี้ก็ไปกู้ของธกส.ได้ใครที่ค้าขายกู้ของออมสินได้นะคะ ก็นะคะแม่มัดก็คิดว่าทุกคนนะคะไม่มีใครอยากจะไปเป็นหนี้เพิ่มนะคะเพราะตอนนี้หนี้ที่มีอยู่เนี่ยก็เยอะแล้วนะคะแม่มัดก็ขอให้ทุกคนนะคะได้เงินเยียวยากันทุกคนเลยนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามแม่มัดนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่มัดด้วยนะคะขอกันเหมือนเดิมทุกคลิปนะคะขอกำลังใจหน่อยนะคะก็ขอให้ คนเราทุกคนนะคะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย